กิจกรรมที่น่าสนใจกับผู้สูงวัยนะครับ ซึ่งเทศบาลตำบลหางดงจังหวัดเชียงใหม่ จัดโครงการเสริมสร้างความรู้ทักษะชีวิตผู้สูงวัย และความเข้มแข็งกลุ่มผู้สูงอายุครับ ที่เทศบาลตำบลหางดง นายแสวงใบงิ้วนายกเทศมนตรีตำบลหางดง ร่วมกับกองสวัสดิการสังคมครับ จัดโครงการเสริมสร้างความรู้ทักษะชีวิตผู้สูงวัย และความเข้มแข็งกลุ่มผู้สูงอายุ โดยมีนายภัทรพงษ์ลีลาพัฒน์ สสเขต 8 จังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีนะครับ แล้วก็มีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า 100 คนจาก 6 หมู่บ้าน แล้วก็มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป จนถึงคนที่มีอายุมากที่สุดในวันนี้ก็คือ 79 ปีครับ
สำหรับกิจกรรมภายในงานค่ะ ประกอบด้วยการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับทักษะชีวิตผู้สูงอายุ เสริมสร้างสุขภาวะ4ด้าน เพิ่มพลังสูงวัย และเล่นแบบสุขในวัยสูงอายุ โดยมีการฝึกกายบริหาร หายใจเข้าออกอย่างเหมาะสม ฝึกทำยางยืดออกกำลังกาย และกิจกรรมกลุ่มระดมสมองค่ะ เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับแนวทางการดำเนินชีวิตในผู้สูงวัย การดูแลสุขภาพอนามัย เฝ้าระวังรักษาสุขภาพ การออกกำลังกายอย่างเหมาะสม และส่งเสริมการรวมกลุ่มสร้างเครือข่าย นอกจากนี้ค่ะยังมีกิจกรรมแสดงมุทิตาจิต แด่นายอวยชัยพิริยานิจกร ประธานชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลหางดง เนื่องในโอกาสได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ ผู้สูงอายุดีเด่น ประจำปี 2567 จากสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และผู้สูงอายุที่เป็นแบบอย่างที่ดีในสังคมระดับจังหวัดเชียงใหม่ ปี 2568 อีกด้วยค่ะ
ครับกิจกรรมของผู้สูงอายุหลายๆเรื่อง